สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะครับบรรยากาศดีๆนะครับ กับวันดีๆของเซลล์นนท์นะครับ วันนี้นะครับผม ที่อยู่ข้างหลังสองคันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับปล่อยทั้งคู่นะครับผม เป็นตัวรถ Mercedes-Benz C180 ตัว 1.6 คูเป้ปี 2013 นะครับกับ Mercedes-Benz C200 นะครับตัว CGI Blue Efficiency ปี 2011 เป็นตัว Elegant ท็อปสุดเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นบรรยากาศของการปล่อยรถนะครับ ทั้งสองครอบครัวนะครับ จะมารับรถในเวลาเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวดู ในคลิปหลังจากนี้ต่อไปแล้วกันว่าระหว่างทางนะครับ ความประทับใจของลูกค้านะครับ แล้วก็การสัมภาษณ์ของลูกค้านะครับผมแล้วก็รวมถึงตัวรถเนี่ยลูกค้าประทับใจอะไร แล้วก็ลูกค้ามีความรู้สึกยังไงกับป.รุ่งเรืองออโต้นะครับ ของเราไม่ได้ขายแต่รถแบรนด์รองนะครับรถแบรนด์ ไม่ได้แค่เอ้ยขอโทษเขาเรียกอะไรนะไม่ได้ขายแต่แบรนด์ตลาดอย่างเดียวนะครับไซส์ยุโรปผมก็มีนะครับ หารุ่นไหนถามมันก่อนนะครับ เดี๋ยวนนท์ดูแลให้แล้วกันนะครับผม ไม่พูดอะไรเยอะนะครับผมให้ดูในคลิปวิดีโอนี้แล้วกันว่าการที่ลูกค้าหนึ่งคนนะครับ จะซื้อรถ ยุโรปซึ่งเป็นรถที่maintenance ค่อนข้างสูงนะครับทำไมเขาถึงซื้อกับป.รุ่งเรืองออโต้ทำไมเขาถึงซื้อรถ แบรนด์ ที่ การดูแลค่อนข้างสูงเนี่ยทำไมถึงต้องเลือกซื้อกับป.รุ่งเรืองออโต้นะครับเดี๋ยวลองไปดูในคลิปนะครับว่าบรรยากาศแล้วก็ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นยังไงนะครับผม มันมีข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งนะ อันนี้ผมชอบเหมือนกันนะครับ ไม่ขอพูดในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ว่าโค้ชอ่ะเขาไม่เล่นสนามที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับผมขอบคุณครับ
I am the one, the way your son don't.
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ทองนี่คืออะไร
ภาษาน้องหมดแล้ววัน
ได้แก้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เป็นไงครับคันแรกของเรา เดี๋ยวไปเจอคันที่สองต่อนะครับผมอันนี้คันแรกนะ เดี๋ยวคันที่สองกำลังมาครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับบังวันนี้นะครับผมก็ มาปล่อยรถให้บังเดชเนาะใช่ไหมบังเดชเนาะนะครับผม บอกไว้ก่อนใครหาเฟอร์นิเจอร์งานใหญ่ๆนะมาหาบังผมได้นะบังทำผลิตได้หมดเลยนะในประเทศไทยนะครับผมก็วันนี้
ใช่ บิวเขารับหมดครับ
รับหมดใช่ไหมวิวเบลรับหมดเลยนะขาย
ใช่ครับ ใช่
โฆษณาลูกค้าด้วยคืองี้ วันแรกที่เราเจอกันเนาะบังเนาะมาเนาะ ไม่มีเบนซ์ไหนรับบังกับมาเลย
ใช่ใช่
เดินไปไม่มีเต็นท์ไหนรับเลยมาตกกับเซลล์นนท์นะครับ ได้เบนซ์กลับบ้านเลย ความรู้สึกเป็นไงครับบางที่เห็นรถตอนแรก
แม่ก็ชอบแหละมันชอบอยู่สองสามกรณีที่คุยกันไว้
ครับ
คือฟอร์จูเนอร์ทีนี้แม่บ้านเขา ติดใจเบนซ์แม่บ้านก็
จาก
สรุปก็เอาเบนซ์เอาเบนซ์
กะเอาเบนซ์ใช่ไหมก็เลยได้เบนซ์ไปนะครับวันนี้
ตามใจแม่บ้าน
ตามใจแม่บ้านเนาะแล้วเป็นยังไงมารับรถ สวยตาม step ไหม
โอเคครับทุกอย่าง
เนาะวันนี้เคสของบางเราสู้กันมานิดนึงเนาะจองกันไว้ตั้งแต่วันที่อะไรนะ10 10 ถึง13 10กว่าๆนะก็เพิ่งมารับรถเป็นเดือนติดปัญหาเรื่องเครดิตบูโรนิดหน่อยแต่ก็หาทางออกกันได้เนาะรับรถแล้วนะครับผมใช้เงินนิดหน่อยใช่ไหม ก็นิดหน่อยอยู่เนาะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับจะได้รถใช้ก็วันนี้เฮงๆรวยๆนะครับก็ขอให้มีความสุขทางบังธรรมะและขอให้มาอายุมั่นขวัญยืนนะบังนะขอบคุณครับขอบคุณครับผม สุดยอดเลยบางบอก